สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านมีวิธีทำหน่อไม้ดองมาฝาก หน่อไม้ขาวกรอบอร่อยไม่ดำเก็บได้นาน ทำกินเองง่ายๆ สะอาดและปลอดภัยค่ะ ใช้หน่อไม้สด1หน่อค่ะ แม่บ้านได้หน่อไม้สด หน่อไม้หวานมาค่ะ นำมาปอกเปลือกค่ะ ปอกแบบนี้นะคะ วิธีนี้ง่ายสุดๆเลยค่ะ นำมากรีดนะคะ แล้วให้ลึกพอประมาณค่ะ แล้วก็ แหวะแหวะแงะออกแบบนี้นะคะ พอแงะออกแล้วเราจะลอกออกง่ายมากเลยค่ะ แกะทีเดียวออกหมดเลย นี่ได้แบบนี้แล้วเราก็ลอกเอาส่วนที่แก่ออกนะคะ หั่นเอาส่วนที่แก่ออกค่ะ รอบๆนะคะ ส่วนนี้แก่ค่ะ ปอกออกให้หมดเลยค่ะ ฝานออกแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ยังแก่นะคะ แม่บ้านจะเอาออก ฝานออกจนหมดนะคะ ตรงดำๆก็ฝานออกไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วนำมาสับค่ะ สับแบบสับมะละกอตำส้มตำเลยค่ะ จะฝานหนาหรือฝานบางตามชอบนะคะ ส่วนแม่บ้านก็จะฝานไม่บางมาก ประมาณนี้นะคะ หน่อไม้ดองจะได้กรอบอร่อยค่ะ คุณยายให้หน่อไม้มาทานค่ะ อร่อยนะคะ ไม่เหมือนที่ตลาดที่เราซื้อ เลยขอสูตรมาค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ ใส่เกลือ2ช้อนโต๊ะค่ะ โรยๆนะคะ คลุกเคล้าเบามือค่ะ หน่อไม้จะได้กรอบไม่เละค่ะ เสร็จแล้วทิ้งไว้10นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วนำมาล้างน้ำ 1-2 รอบค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ ใส่เกลือ3ช้อนโต๊ะค่ะ เคล้าเกลือให้ทั่วเลยค่ะ เคล้านานหน่อยนะคะ ให้ทั่วถึงเลยค่ะ เวลาดองเขาจะได้เปรี้ยวอร่อยค่ะ ขอเร่งคลิปนิดนึงนะคะ ภาชนะที่เตรียมไว้นำไปลวกน้ำร้อนฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ นำหน่อไม้ที่เค้าเกลือแล้วลงใส่ให้เต็มเลยค่ะ เทน้ำลงใส่ด้วยกันเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำสะอาดพอท่วมค่ะ ใช้ถุงแกงครอบแบบนี้จะได้สนิทมิดชิดนะคะ ถ้าฝาเกลียวล็อกแน่นดีก็ไม่ต้องใช้ถุงปิดก่อนก็ได้ค่ะ ตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องปกติ เป็นเวลา 5-7 วันค่ะ ครบเวลา 5 วันแล้วนะคะ แม่บ้านจะเปิดชิม ถ้าเปรี้ยวได้ที่ตามต้องการก็นำเข้าตู้เย็นเก็บไว้ทานได้เลย ถ้าต้องการเปรี้ยวอีกก็เก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องต่อไปค่ะ การนำเข้าตู้เย็นช่วยหยุดความเปรี้ยวได้ระดับหนึ่งค่ะ ขาวจั๊วะเลยค่ะ กรอบอร่อยเปรี้ยวพอดีค่ะ เก็บใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาค่ะ ไว้ทานได้นานเลยค่ะ ทำกินเองสะอาดปลอดภัยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายมากๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเมนูหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ